ติดปีกตั้งแต่ครั้งแรกที่สมัครเลย
เธอลองมาสมัครเป็นแอร์ดูสิอะไรอย่างเงี้ยฉันเห็นภาพเธอในแบบยูนิฟอร์มนะ
เอ้ย
กว่าจะติดปีกก็เสียน้ำตาไปหลายรอบเพราะกลัวแล้วคือเจนเจอกรรมการที่เขาแบบ ไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่านก่อนหน้าเจนสี่คน
แปลไม่ออกทั้งที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยแหละ ตอนไป train ก็ panic เหมือนกัน แล้วเราเห็นมาเป็นลูกเลยไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเราไม่รีบหนีเหรอ
จะเรียกว่าการเป็นธรรมชาติอะค่ะดีที่สุดเขาว่าคนคนหนึ่งที่อยากรู้จักเรา
ก่อนจะเข้าเนื้อหาพอดแคสต์ในวันนี้นะคะ หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าพี่มีนาเปิดสถาบันติวแอร์โฮสเตสและสจ๊วตที่ชื่อว่า Crew Wings มามากกว่า 8 ปีแล้ว ที่ Crew Wings เราเป็นสถาบันเตรียมความพร้อมสำหรับการสมัครแอร์โฮสเตสและสจ๊วตแบบครบวงจรในที่เดียว เรามีทั้งคอร์สติว TOEIC คอร์สสนทนาภาษาอังกฤษ และคอร์ส Wings ที่เป็นคอร์สเตรียมสัมภาษณ์สมัครแอร์โฮสเตสและสจ๊วตไม่ว่าจะเป็นการปรับบุคลิกภาพ การยืน เดิน นั่งไหว้ การแต่งหน้าทำผม การทำกิจกรรมกลุ่ม หรือที่เรียกว่า Group Discussion การจำลองสถานการณ์ต่างๆ บนเครื่องบิน ให้น้องๆ ได้แก้ไขปัญหา รวมถึงการจำลองการสัมภาษณ์เสมือนจริง ทุกสายการบินที่มาเปิดรับ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือ การพัฒนาทัศนคติให้เหมาะสมกับอาชีพแอร์โฮสเตสและสจ๊วตเพราะพี่เชื่อว่าการได้ติดปีก หรือการเป็นแอร์สจ๊วตที่ดีได้ในอนาคตนั้น เราต้องเริ่มต้นจากทัศนคติที่ถูกต้องก่อน ที่ Crew Wings เรามีครูทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ รวมถึงแอร์โฮสเตสสจ๊วตคนรุ่นใหม่ หลากหลายประสบการณ์จากหลากหลายสายการบินทั่วโลก ที่จะคอยเป็นทั้งครู พี่สาวพี่ชาย ที่ปรึกษาให้กับนักเรียนทุกคนของเราค่ะ และที่นี่เราดูแลทุกคนตลอดชีพ ถึงแม้ว่าจะติดปีกไปแล้วเราก็ยังคงให้คำปรึกษาตลอดค่ะ เป้าหมายของสถาบัน Crew Wings ไม่ใช่แค่การสานฝันติดปีกให้กับน้องๆ ได้ทำอาชีพในฝันอย่างแอร์โฮสเตสและสจ๊วตแต่เรามีเป้าหมายที่จะทำให้นักเรียนทุกคนเป็นแอร์โฮสเตสและสจ๊วตที่มีคุณภาพของสายการบิน และแต่งตัวออกจากบ้านไปทำงานทุกวันอย่างมีความสุข ใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอาชีพแอร์โฮสเตสและสจ๊วตยังไง สามารถเข้ามาปรึกษาพี่มีนาได้ก่อนฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ จะเข้ามาที่สถาบันแบบเจอหน้ากัน หรือออนไลน์ผ่านซูมก็ได้เช่นกันค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะอยู่ใน description แล้วนะคะ ตอนนี้กลับไปฟังเส้นทางการสมัครแอร์โฮสเตสและสจ๊วตของลูกศิษย์จากสถาบัน Crew Wings กันดีกว่าค่ะ มีนาพาติดปีกพอดแคสต์ของเราวันนี้ค่ะ ก็เชิญลูกศิษย์นะคะที่เป็นแอร์สายแขกมาเมาท์มอยกับพวกเรากัน ยินดีต้อนรับน้องเจนค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่มีนาเจนค่ะ
สวัสดีค่ะ เจนแนะนำตัวเองให้ฟังหน่อย
สวัสดีค่ะเจนนะคะก็ตอนนี้ก็บินสายแขกอยู่ค่ะ
อี
ใช่ค่ะ
เนาะก่อนหน้านี้เราทำอะไรมา
ก่อนหน้านี้เจนเป็น HR มาค่ะก็เป็น HR มาช่วงหนึ่งประมาณ1ปีกว่าๆค่ะก็เริ่มแบบว่า burnout แหละ เริ่มแบบอุ๊ยหาอะไรทำใหม่ๆดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมองหาหลายๆงานเลยค่ะหลายๆแบบหลายๆแบบสายงานอย่างงี้เนาะแต่ว่าเจนอะค่ะเป็นคนชอบเที่ยวค่ะพี่มีนาใช่เจนตั้ง goal ไว้ว่าโอเคปีหนึ่งฉันจะไปให้เที่ยวให้ได้แบบ at least 2ประเทศก็ทำอย่างนั้นมาประมาณสักปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมีเพื่อนค่ะพอดีมีเพื่อนที่แบบเป็นแอร์เหมือนกันเป็นแอร์แขกนี่แหละค่ะเขาบอกว่าเฮ้ยเธอลองมาสมัครเป็นแอร์ดูสิอะไรอย่างเงี้ยฉันเห็นภาพเธอในแบบยูนิฟอร์มนะ
เอ้ย
ใช่ใช่ค่ะเจนก็เลยแบบใช่เหรอคือตอนนั้นเจนแบบภาพในหัวคือเบลอมากค่ะเพราะว่าแบบ เราไม่ได้มีภาพในหัวว่าอุ้ยเราจะใส่ยูนิฟอร์มนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เพื่อนบอกว่าฉันเห็นเธอเป็นได้ไปลองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ก็ตอนแรกก็กลัวเนาะไม่รู้ว่าเอยเราจะไปหาข้อมูลยังไงเริ่มต้นตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเริ่ม search หาแบบสถาบันต่างๆที่จะสามารถแบบเอ้ยไกด์เราช่วยเราได้ประมาณนี้ก็จะ
ก็เลยมาหา Crew Wings
ใช่ <laughs> คุยก็เป็นตัวเลือกของเจนคือแบบตอนแรกค่ะก็คือ to be honest เจนมองไว้หลายหลายหลายสถาบันมากๆค่ะพี่มีนาแล้วก็ก็วันนั้นพี่มีนาเป็นสถาบันแรกค่ะที่เจนเข้ามา
อื
ใช่แล้วคือไม่รู้อะไรคือมัน
ม
touch ใจเจนมากๆเลยว่าแบบนี่แหละฉันเลือกที่นี่แหละคือฉันมาลองรอบเดียวแล้วฉันชอบที่นี่ฉันก็คือวันนั้นก็คือจ่ายเงินเลย
โอ้โหเออซื้อวันนั้นเลยเหรอ
<laughs> ใช่ใช่ค่ะโอเควันนั้นเลยแล้วกัน
อ่าแต่ว่าตอนนั้นเราบอกว่าเมื่อก่อนเราคิดว่าอุ้ยตัวเองดูไม่น่าเป็นแอร์อะไรเงี้ยแต่ยิ่งปัจจุบันนี้ตอนนี้แบบว่าพี่เห็นเวอร์ชันหลังติดปีกเราแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ยิ่ง look แขกมาก look แบบแอร์ตัวเรากลางมากตอนนี้อยู่ใช่แล้ว
ขอบคุณค่ะ <laughs> ได้เขาเจอแอร์มาเยอะค่ะ
แล้วก่อนหน้าเนี้ยที่เราเริ่มอยากมาเป็นแอร์เนาะคือเราอยากเป็นเพราะแค่เพื่อนบอกเลยไหมหรือมันมีความคิดว่าอยากเป็นอยู่แล้ว
คือจริงๆก็ ด้วยความที่มีแรงผลักจากหลายๆคนนะคะไม่ได้อยากเป็นขนาดนั้นค่ะใช่คือจริงๆเลยไม่ได้อยากเป็นขนาดนั้นเพราะรู้สึกว่าเราเป็นคนที่ไม่ได้เป็นคน jet lag อะค่ะพี่มีนาเวลาไปื
อ ม
ต่างประเทศอะไรเงี้ยจะ jet lag นานมากๆอย่างเช่นเจนกลับมาจากอเมริกาเจน jet lag ไป1อาทิตย์
อืม
ซึ่งเป็นคนมีปัญหากับการนอนนะคะก็เลยรู้สึกว่าแอร์อาจจะไม่ได้เหมาะกับเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม
ก็เลยแต่เพื่อนไม่ใช่แค่เพื่อนที่เป็นแอร์นะคะเพื่อนทุกคนในกลุ่มอะค่ะคือแบบเห็นจริงๆไปเถอะขอร้องลองไปสมัครให้หน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> เอ้ยให้หน่อย
ไปทำตามความฝันให้แทนฉันทีฉันแบบสูงไม่ถึงเธอทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เอ อ อืม
ประมาณนี้
แต่ก็แปลกนะก็คือเราไม่ได้มีความฝันอยากเป็นแอร์ขนาดนั้นคือเหมือน passion ไม่ได้มาร้อยแต่เราก็เลือกที่จะจ่ายเงินเรียนบางอย่างบางคนเขาแบบ
ใช่ค่ะ
passion ไม่มาร้อยก็ไม่ต้องจ่ายก็ได้มันไม่จำเป็นต้องเป็นก็ได้อะไรเออไม่คิดอย่างนั้นหรอ
อืมไม่คิดค่ะเพราะรู้สึกว่าคือถ้าเจนเป็นคนบิวง่ายค่ะคือหมายถึงว่า <laughs> คือถ้าสมมติว่าถ้าจะลองทำอะไรแล้วคือจะทำไปให้สุดเลยเพื่อเราจะได้รู้ว่าโอเคเราทำได้หรือไม่ได้สุดแล้วมันก็คือจะจบตรงนั้นเลยเจนไม่อยากมาเสียใจทีหลังอะค่ะพี่นาสมมติว่า
อืม
โอเคเจนลองไปสมัครด้วยตัวเองก่อนแล้วคือไป fail หรืออะไรทีหลังอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าอุ๊ยฉันไม่อยากทำแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเจนรู้สึกว่าเจนอยากเตรียมตัวทุกอย่างให้ตัวเองพร้อมมากที่สุดอะค่ะก็เลยลงคอร์สเรียน
อืม แต่ก็พี่ได้ยินว่าตอนที่เรากว่าจะติดปีกเนี่ยก็เสียน้ำตาไปหลายรอบ
ถูกต้องค่ะกว่าจะติดปีกก็เสียน้ำตาไปหลายรอบเพราะกลัว
กลัวยังไง่อะ
ใช คือความกลัวมันแบบมันตีกันไปหมดเลยอะค่ะอ๋อถ้าเป็นวันสัมภาษณ์เนาะวันสัมภาษณ์ก็คือเป็นครั้งแรกของเจนนะคะแล้วคนแบบเป็นพันๆคนนะคะแล้วคือเจนเจอกรรมการที่เขาแบบ ไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่านก่อนหน้าเจนสี่คน
ให้คนอื่นไม่ผ่าน
ใช่ให้คนอื่นไม่ผ่านแล้วเจนแบบโอ๊ยฉันไม่ขอกรรมการคนนั้นละกันฉันจะไม่ผ่านแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะสุดท้ายแล้วไปแล้วคือแบบ เจนก็แนะนำตัวปกติเนี่ยแหละค่ะ
ได้กรรมการคนนั้นด้วย
ใช่ได้กรรมการคนนั้นแหละค่ะ
เพราะว่ามันดันวนมาเป็นรอบเรา
ถูกต้องค่ะเจนจะแบบเอาอะเอาสักตั้งฉันมาถึงตรงนี้แล้วบางคนแบบไม่ได้อินไว้ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วกรรมการอะค่ะเจนแนะนำตัวไปสักพักกรรมการลุกเดินออกไปเลยค่ะพี่มีนาแบบลุกเดินออกไปเลย
ลุกเดินแบบโมโหหรือเปล่า
เอ้ยจะใช่จะแบบอุ๊ยฉันทำอะไรผิดหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่เขาไปเอา secret paper ค่ะ
อ่าเป็นสัญญาณที่ดี
ใช่ ใช่เจก็แบบ oh my god โอ้ลงไปหนึ่งกลุ่มค่ะใช่ค่ะเขาก็แบบโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันเวลานี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าถ้าหลายคนไม่รู้ Secret Paper คือเหมือนเป็นกระดาษว่าได้ผ่านเข้ารอบ
ถูกต้องค่ะเธอได้ไปต่อนะ
อ่า
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วน้ำตาไหลตอนไหนอะ
ก็คือหลังจากน่าจะน้ำตาไหลหลังจากได้ปีกแล้วเนี่ยแหละค่ะติดแล้วแต่ว่าคือหมายถึงว่าตอนไป train ค่ะไป
อ่า
train มากกว่าคือเจนอะ ด้วยความที่ไม่เคยรู้สึกว่าอันนี้ภาษาเจนว่าค่อนข้างสำคัญมากๆเลยนะคะพี่มีนาเคยเป็นไหมเจนไม่รู้นะคือเจนอะอ่าน manual อยู่แล้วเจนแปลไม่ออกเลยอะค่ะทั้งประโยคแล้วเจนแบบ oh my god ฉันมาทำอะไรที่นี่
หมายถึงอ่านหนังสือ train ลูกเรือแล้วมันแปลไม่ออกทั้งที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยแหละ
ถูกต้อง ใช่ค่ะใช่
พี่เข้าใจเพราะว่าตอนพี่เห็นหนังสือ manual ครั้งแรกลูกเรือเนาะโอ้โหแปลไม่ออกเหมือนกันเพราะว่ามันเหมือนมันเป็นศัพท์
ค่ะ ค่ะ
advance เป็นศัพท์เฉพาะบางอันเป็นศัพท์เชิงการบินด้วย
ใช่เป็นศัพท์ aviation เจนแบบ oh my god อะไรเนี่ยใช่ค่ะแล้วคือแบบตอนนั้นคือกดดันตัวเองมากค่ะกลัวแบบไม่ทันเพื่อนบางอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเรียนหนักอะค่ะ
อ่า
ใช่
สรุปที่เราร้องไห้หนักมากก็คือร้องไห้ตอนไป train นี่แหละ <laughs> อ๋อ
ใช่ร้องไห้ตอนไป train ค่ะร้องไห้ตอนไป train ก็คือกว่าจะได้ยูนิฟอร์มมาก็เสียน้ำตาไปหลายหยด
<laughs> แต่พี่ก็สงสัยนะว่าเอ้ยเราบอกว่าเราไม่เคยคิดว่าจะได้เป็นแอร์เราเริ่มมาสมัครแอร์มาลงเรียนเสร็จปุ๊บกลายเป็นว่าน้องเจนติดปีกตั้งแต่ครั้งแรกที่สมัครเลย
อือฮึ ถูกต้องค่ะ
เลิศนะสวยนะเคยคิดมาว่าโอ้ยฉันจะติดปีกแต่ครั้งแรกที่สมัครขนาดนี้
ไม่เคยค่ะ เพราะว่าอันนี้กะไว้กับตัวเองอะค่ะ เพราะว่า สักสองสามครั้งจะลองดูเพราะว่าทุกคนมีสิทธิ์
อืม
fail อะค่ะ คือดี หมายถึงว่าทุกคนมีสิทธิ์ fail เพราะว่าคนการแข่งขันมันสูงมากๆจริงๆแอร์ที่ไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเจนก็เลยรู้สึกว่าไม่เป็นไรถ้าครั้งแรกฉันไม่ได้ฉันจะลองอีกฉันจะลองอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วพอเราติดปีกตั้งแต่ครั้งแรกรู้สึกไง
ตื่นโอ้โหคือวันนั้นเหมือนฝันไปอะค่ะนี่แบบโทรหาแม่โทรหาแฟนว่าแบบนี่ฝันไปหรือเปล่าคือแบบเฮ้ยมันคือเรื่องจริงใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือตอนนั้นก็ตกใจมากๆใช่ใช่ค่ะแต่ว่าก็เจนก็เหมือนทำ
<chuckles> อื ม
research ดู TikTok เยอะอะค่ะว่าแบบเอ้ยเธอผ่านมาแล้วก็จริงแต่ว่าเธออาจจะไม่อาจจะไปตกฉากฟ้าก็ได้นะก็คือ panic ไปอีกค่ะ
ออกก็แพ้ก็เครียดไปอีก <laughs> อืมแต่ได้ข่าวว่า
ใช่ก็คือ panic ทุก step จริงๆอะค่ะ ใช่ค่ะ
panic ก่อนไป train ไม่พอตอนไป train ก็ panic เหมือนกันเพราะว่าเห็นได้ข่าวว่าตอนที่เราไป train เนาะมันก็มีช่วงเขาเรียกอะไรอะยังอยู่ในช่วงแบบ ขีปนาวุธต่างๆ
ใช
แล้วก็แต่ว่ามันไม่ได้มาลงหรอกแต่ว่ามันเหมือนมันมีเขาเรียกว่าอะไรอะ
่ใช่ค่ะ
ยิงมาแต่ว่าสกัดได้ทันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าเขามี
เออ
Air Defense ทัน
ก็คือต้านทัน
ถูกต้อง
เนาะ แล้วตอนนั้นคือโกลาหลยังไงบ้างตอน train ตอนนั้น
ตอนนั้นเอาจริงๆเจนไม่รู้ด้วยซ้ำค่ะด้วยความที่เราอ่ะเป็นคนไทยเนาะเราไม่ได้แบบว่าตื่นตระหนกว่าเราจะแบบเฮ้ยมันจะเจออะไรแบบนี้อะค่ะคือเจนก็นั่งอ่านหนังสือค่ะพี่มินา
อันนี้อยู่ใน Academy เรียนอยู่เลยป่ะ
ไม่ค่ะเจนอยู่หอพักพอดี
อ๋อมันเป็นกลางคืน
ใช่กลางคืนพอดีเป็นกลางคืนเจนอยู่หอพักแล้วทีเนี้ยเจนก็นั่งอ่านหนังสือแบบชิลๆเลยค่ะแล้วก็แบบอุ้ยวันนี้ฉันต้องทำอะไรบ้างพรุ่งนี้มี
จำได้แล้วจำได้แล้วโอเค
recap นะฉันต้องอ่านบทนั้นบทนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่บังเอิญ batchmate ของเจนนะคะอยู่ห้องตรงข้ามเขามาเคาะแบบดังมาก
เพื่อนร่วมรุ่น
ใช่เพื่อนร่วมรุ่นมาเคาะดังมากเจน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 อยู่นั่นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเจนก็แบบเอ้ยเกิดอะไรขึ้นหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเจนคิดว่าเหมือนกับแบบเขาก่อสร้างเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือเราได้ยินเสียงดังพุ่งพุ่ง
ปุงปุงนึกว่าเขาก่อสร้างหรือเสียงรถเสียงอะไร
เขาอาจจะเป็นเสียงพลุ <laughs> เสียงมันดังมากไหม
ใช่เราก็คิดไปอย่างนั้นเพราะเรา สำหรับเจนไม่ได้ดังขนาดนั้นนะคะก็เหมือนเสียงพลุอะค่ะสำหรับเจนนะคะแต่คือเขาก็มาเคาะห้องเจนเจนก็เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
เธอได้ยินเสียงไหมแบบอุ้ยเสียงดังมากน่านฟ้าเราแบบตอนนี้แบบโกลาหลมากอะไรอย่างเงี้ยเจนก็แบบเอ้าอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปดู หน้าต่างอะค่ะก็เห็นว่าอ๋อมันคืออันนั้นนั่นเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่
อ๋อ แล้วเราเห็นมาเป็นลูกเลยไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วเราไม่รีบหนีเหรอ
ไม่ค่ะ คือตอนนั้นนะคะคือเจนก็โทรหาแฟนค่ะ แฟนเจนเขาเป็นคนดูรู้เรื่องพวกนี้อะค่ะ เขาก็บอกว่า เฮ้ยอันนี้ไม่เป็นไร ถ่ายคลิปให้เขาดู เขาก็บอกว่า Air Defense Air Defense คือสกัดได้แบบ100%แน่ๆ ไม่ต้องกลัวไม่เป็นไร เจนก็เลย
ไม่เป็นไรก็เลยให้ถ่ายคลิปเลย <laughs> แล้วเราก็ยังยืนเหมือนยืนเฉยๆเลย
ใช่ ก็เลยถ่ายคลิปเลย <laughs> ใช่ใช่ ใช่ใช่แล้วเขาบอกเจนด้วยนะคะชีวิตเนี้ยเธอคุ้มแล้วเธอได้เจออะไรแบบเนี้ย
ใช่เหรอ
เดี๋ยวใช่ค่ะเจนก็แบบ oh my god คือด้วยความที่เขาเป็นผู้ชายผู้ชายจะชอบดูเรื่องอะไรพวกนี้อะค่ะเจนก็เลยแบบโอ้โอเคชีวิตนี้ฉันอาจจะคุ้มจริงๆแต่คือตัดภาพมาที่เพื่อนเจนอะค่ะที่เป็นเพื่อนร่วมรุ่นร้องไห้ ใช่ว่าแบบเฮ้ยกลัวมากอยากกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เอาแล้วเราไม่กลัวเหรอ
ตอนนั้นคือใจก็แบบ มัน
อาจจะเป็นเพราะแฟนด้วย
ใช่อาจจะเป็นเพราะแฟนคือแบบทำให้เราแบบไม่ได้กลัวขนาดนั้นนะคะก็เลยก็กลับไปนั่งอ่านหนังสือต่อหลังจากนั้นค่ะไม่ได้รู้สึกว่าแบบ
<laughs> ต้องบอกแฟนว่าเธอมาดูเอง <laughs> จริงปะเนี่ย
<chuckles> ใช่ต้องบอกเขาว่าแบบเธอมาดูเองแต่คือเขาอยากมาดูด้วยนะคะประเด็นใช่แต่คือแบบเขาว่าเอ้ยชีวิตเนี้ยเธอคุ้มละฉันก็เลยอ๋อโอเคคุ้มก็ได้
<laughs> ถามฉันหรือยังว่าอยากคุ้มไหม <laughs> เออ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ใช่ก็ประมาณนั้น
แล้วทีเนี้ยพอตอนที่ยัง train อยู่เนาะแล้วมันมีเรื่องขีปนาวุธต่างๆเงี้ยเราไม่กลัวหรอคุณแม่คุณพ่อไม่แบบกลับบ้านเถอะลูกไม่ต้องเป็นลูกเรือไม่ต้องเป็นแอร์แล้ว
คือแม่ไม่ได้พูดอะไรนะคะแม่ก็บอกว่าเออ safe ใช่ไหมโอเคใช่ไหมไม่ใช่ว่าแม่ไม่เป็นห่วงนะคะเขาก็เป็นห่วงมาตลอดเขาก็โทรมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คือเขาก็ถามว่าแบบอยากอยู่ต่อหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเจนก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเจนจะจบอยู่แล้วอะคือเจนจะ
จะ train จบแล้ว
ใช่เจนจะ train จบอยู่แล้วคือจะมาหยุดแล้วกลับบ้านตอนนี้เจนรู้สึกว่ามันไม่คุ้ม กับสิ่งที่เจนแบบโหตั้งใจมาแทบตาย
เออลงทุนมาทุกอย่าง
ใช่ ใช่ค่ะลงทุนขนาดนั้นเสียเงินตั้งเท่าไหร่เสียน้ำตาตั้งเท่าไหร่คือจะไม่ให้กลับบ้านเลยเจนรู้สึกว่าไม่คุ้มเพราะว่าเจนก็เลยมองย้อนกลับไปคนอื่นเขาก็อยู่ได้เจนก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันก็ไม่ได้มีอะไรสุดท้ายมันก็
<laughs> อืม
safe ค่ะ
อืมแล้วเราก็มั่นใจในสายการบินด้วยเนาะ
มั่นใจค่ะมั่นใจ
อืมเนาะแล้วก็จริงๆก็ ในมุมมองของต่างชาติอะพี่ก็รู้สึกว่าหลายๆหลายๆชาติเนาะเขาก็ดูมั่นใจในประเทศที่เจนอยู่เหมือนกันว่าแบบเออจะสามารถแบบว่า เออเขาเรียกว่าต่อต้านอะไรพวกนี้ได้อยู่แล้วอืม
ค่ะ
เนาะก็ไม่แปลกว่าทำไมคุณแม่ถึงอาจจะไม่ได้กังวลมากใช่ไหม
อืมใช่ค่ะคุณแม่ก็บอกก็เสพข่าวเยอะแต่คือด้วยความที่ข่าวที่ออกไปอะค่ะคือประเทศที่เจนอยู่ก็คือเขาบอกว่าเขาสกัดได้100%
อืม อืม
คุณแม่ก็เลยอ๋อโอเคงั้นก็ไม่เป็นไรก็ยังอยู่ก็อยู่ไปอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ใช่ค่ะ
เนาะแล้วตอนนี้ก็เริ่มบินแล้ว
ใช่ค่ะเริ่มบินมาแล้ว
แล้วเป็นยังไงบ้างบินตอนนี้คือบินเยอะไหม
เยอะค่ะร้อยกว่าชั่วโมงบินฉ่ำบินเยอะ
<chuckles> นี่ขนาดแบบว่าเพิ่ง train เนาะแล้วก็เริ่มบินนี่ก็บินเยอะแล้ว
ใช่ค่ะ
อื
บินเยอะมาก
ม เคยคิดไหมว่าความฝันมันจะมาแบบเร็วขนาดนี้สำเร็จเร็วขนาดนี้
ไม่เคยเลยค่ะคือเจนรู้สึกว่าเอ้ยมาไกลมากเหมือนกันค่ะหมายถึงว่าเจนอาจจะโชคดีที่สมัครครั้งแรกแล้วติดเลยแล้วทุกอย่างก็คือเหมือนเร็วไปหมดอะค่ะเร็วโดยที่แบบเรายังไม่ทันตั้งตัวอะค่ะพี่มีนา
มีทริคอะไรที่แบบทำให้สมัครครั้งแรกเราติดบ้าง
ทริคเหรอคะเจนว่า ขอสำหรับเจนก็หนึ่งอะค่ะ manifest เนาะคือคนเราก็ manifest ถ้า universe รู้ว่าเราต้องการอะไรเขาก็จะให้เรา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเจนเตรียมตัวไปแบบว่าเจนพยายามเตรียมไปให้ธรรมชาติที่สุดอะค่ะเพราะว่าจริงๆเจนว่ากรรมการเขารู้อะค่ะว่าใครท่องมา
อืมจริง
ใช่เพราะยิ่งเจนเข้าไปอยู่ในบริษัทจริงๆแล้วเจนเลยรู้สึกว่ากรรมการเขารู้จริงๆเขารู้ทุกอย่างว่าใครท่องมาหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเจนเลยว่าการเป็นธรรมชาติอะค่ะดีที่สุด
อืม
ใช่ค่ะ
แล้วที่เรามาเรียนกับที่ Crew Wings ได้เอาไปใช้บ้างไหม
โอ้ใช้เยอะนะคะหมายถึงยิ้มเอยไปถึงก็เจนก็คือยิ้มไปก่อนเลยใช่แล้วก็คือมั่นใจคือแบบท่าทางการเดินหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่มีนาเรา trick ในการแบบถอดรองเท้า
อืม
เอื้อมแตะ
อืมอืมอืม
Crew Wings คือสอนไปก็โอเค ใช้ได้จริงๆค่ะ
อืม
หมายถึงการเอื้อมแตะการฮึบคือเจนไม่ได้เป็นคนสูงอะค่ะ
อืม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 
เจนสูงประมาณ162เนาะ คือไม่ได้สูงมากขนาดนั้นแต่ก็คือเอื้อมแตะได้แบบสบาย
แล้วการตอบคำถามอ่ะ
ๆ การตอบคำถามใช่ไหมคะ คือที่ Crew Wings สอน เกิน90%นะคะที่เขาถาม <laughs> ก็คือตรงอะค่ะเอาจริงๆก็คือตรง
<laughs> คือ พยายามจะสอนให้ครอบคลุมให้หมดอะแหละแต่ว่ามันเหมือนต้องบางทีมันต้องเอาไป
ใช่ค่ะ
adapt
ถูกต้องค่ะ
กับคำถามใหม่ของเขา มันต้องเหมือนไป เหมือนเรียบเรียงใหม่อะถ้าเราจะไปตอบตรงๆจากที่สอนเลยมันก็เป็นสคริปต์เนาะ
ใช่ใช่ค่ะสมมุติว่าให้พี่มีนาดูสคริปต์ให้มันก็ยังเป็นสุดท้ายมันก็ไม่ใช่คำพูดเราอะค่ะสุดท้ายเราก็ต้องเอามาแบบ
อืม อืมอืมอืม
adapt ให้เข้าปากตัวเองเหมือนที่พี่มีนาบอกเจนว่าแบบถ้าไม่กล้าพูดพูดในกระจกสิพูดเข้าไป <laughs> เจนก็พูดอยู่อย่างนั้นนะคะพูดในกระจกพูดกับแฟนพูดกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเฮ้ยฉันโอเคไหมฉันพูดแล้วฉันยิ้มหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคือเจนเป็นคนที่แบบกลายเป็นคนที่ยิ้มง่าย
อืมอืม อ่าแต่ยิ้มยิ้มสวยมาก <laughs>
ขึ้นเยอะเลยค่ะ ขอบคุณค่ะใช่ค่ะแล้วพูดเราต้องยิ้มนะไม่ใช่เพราะว่าเขาก็อยากได้คนที่เป็นแบบหน้าตาให้สายการบินเขา
ซึ่งจริงๆอะตอนแรกอะเราไปแอบเป็นคนหน้าดุนิดๆด้วยใช่ไหมเอ
ใช่ค่ะเจนเป็นคนหน้าดุเจนเป็นคนแบบไม่ค่อยได้ยิ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ เออ ตอนนี้กลายเป็นยิ้มง่ายขึ้นเยอะเลยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เออ
เพราะ Crew Wings เนี่ยแหละค่ะ
โอ้ยขอบคุณมากค่ะแล้ว ตอนนั้นอะที่เราลองไปปรับเนาะตอบคำถามต่างๆอะเราได้ไปซ้อมด้วยไหม
ค่ะ ซ้อมค่ะซ้อมหนักค่ะ
จริงปะเนี่ยซ้อมเหรอ
ใช่ค่ะเจนซ้อมทุกวัน
อืม
ใช่ค่ะถึง หลังจากเลิกงานอย่างเงี้ยค่ะเจนจะกลับมาซ้อมหน้ากระจกเลย
จริงเหรออย่างบางคนเขาแบบไม่ซ้อมไงพี่รู้สึกว่าพอไม่ซ้อมเนี่ยมันก็เลยไปแบบ
ใช่ค่ะ
เขินหรือแบบไม่เป็นธรรมชาติกับกรรมการด้วยหรือเปล่าอืม
อื ม อาจจะใช่นะคะแต่สำหรับเจนเจนรู้สึกว่าการซ้อมให้คล่องปากค่ะมันไม่ใช่การแบบไม่ใช่การเราท่องอะค่ะมันเหมือนกันยิ่งเราซ้อมอะค่ะมันจะยิ่งเป็นธรรมชาติมากขึ้นอะค่ะพี่มีนาสำหรับเจน
พี่เข้าใจอย่างนี้ว่ามันไม่จำเป็นว่าสมมติคำถามว่าทำไมอยากเป็นลูกเรือ why would you like to become a cabin crew เนาะมันไม่จำเป็นต้องตอบเหมือนเดิมทุกครั้งแต่มันอาจจะมี
ค่ะ ใช่ค่ะ
aim เดิมมันเหมือนว่าเป้าหมายที่เราอยาก
ถูกต้อง
message ที่เราอยากส่ง
ถูกต้องค่ะ
เดิมแต่มันไม่จำเป็นต้องเป็น pattern เดิม
ใช่ใช่ถูกต้องค่ะถูกต้อง
เออ ใช่พี่อะรู้สึกว่าหลายๆคนอะกลัวการมาเรียนเพราะว่ากลัวไปตอบเป็น pattern กลัวไปตอบเป็นการท่องแต่พี่มองว่า ที่ Crew Wings นะเราไม่เคยสอนให้ใครท่องนะแต่ว่าส่วนใหญ่น้องๆเองอะถ้าไปกังวลมากเกินอะบางทีหนูจะไปท่องเอาอะไม่อยากให้น้องท่องเลยอะ
ใช่ใช่ค่ะต้องไม่กังวลเลยค่ะคือถ้าไปถึงจุดนั้นแล้วอะค่ะเราก็ต้องแค่แบบปล่อยใจสบายๆเขาก็คนคนหนึ่งที่อยากรู้จักเรา ใช่เหมือนคิดซะว่าเขาเป็นเหมือนผู้โดยสารเป็นเหมือนครูเป็นเหมือนเพื่อนเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแล้วเขาแบบ ทุกคนอะค่ะเขา friendly มากๆค่ะสำหรับเจนนะคะ
อืม อืม
ใช่เพราะว่าจริงๆอะเจนอีก trick หนึ่งเนาะวันที่เจนสัมภาษณ์อะค่ะเจนได้กรรมการคนเดิม3วันติดเลยอาจจะเป็นกรรมการคู่บุญหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้แต่คือเจนอะอยากให้เขาจำเจนได้อะค่ะพี่มีนาเจนถามเขาว่าแบบวัน
ฮะ <chuckles>
chit chat นะคะวันที่สองเจนถามเขาแบบอุ้ย you ใช้ลิปสติกสีอะไรอะสวยมากๆเลยช่วยบอกฉันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยืค่ะ
อ ม
เขาไม่ถามคำถามอะไรเจนเลยนะคะเขาแค่บอกเจนว่า เดี๋ยวเราคุยกันวันพรุ่งนี้ ใช่ค่ะแล้วเจนก็ผ่านไปถึง
<laughs>
final วันต่อมาแล้วเจนก็เลยถามเขาว่าเอ้ยเมื่อวานอ่ะคุณยังไม่บอกฉันเลยนะว่าลิปสติกคุณสีอะไรเขาบอกโอ้ยฉันจำเธอได้แล้วคุณเองที่แบบถามฉันเรื่องลิปสติกสีอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าเป็นทริคนะ
ฉันจำเธอได้แล้วใช่เป็น trick ที่พี่ๆ Crew Wings สอนมาค่ะทำยังไงก็ได้ให้เขาจำเราให้ได้ ใช่ใช่ค่ะเจนก็หยอดหยอดเขาไปเขาบอกโอเคสีนี้นะของยี่ห้อนี้เธอไปดูที่
<laughs>
palette นะซ้ายมือสีที่สามเขาบอกละเอียดมากค่ะจริงๆเขาน่ารักมาก
เออ จนตอนนี้คือลิปเราก็สวยนะวันนี้
ๆ <laughs> ขอบคุณค่ะ
<laughs> เก็บทริคจากแอร์ทุกคนมา
ใช่ค่ะเก็บ trick มาค่ะเจนเชื่อว่าหลายๆคนก็เอาไปใช้ได้ค่ะคือต้องเหมือนว่าด้วยความที่เขาอะค่ะเจอคนเยอะอะค่ะพี่มีนาเขาไม่มีทางจำเราได้อยู่แล้วต้องทำยังไงก็ได้อะค่ะให้เขาจำเราได้
<laughs> อืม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  อืมแล้วเราทำอาชีพ HR มาก่อนเนี่ยแล้วพอมาเป็นแอร์เนาะเราคิดว่ามัน
ค่ะ
ปรับในการเป็นแอร์ได้ไหมหรือว่าใช้ในการสัมภาษณ์แอร์ได้ไหม
อืม อาจจะได้มั้งคะอันนี้เจนไม่แน่ใจแฮะคือจริงๆเจนเป็น HR ด้วยความที่เจนนะคะ ทำ hiring บ้างนิดหน่อยแล้วก็ส่วนใหญ่ทำ payroll เนาะไม่ได้เกี่ยวกับพวกเจอคนมากมายเท่าไหร่แต่การคุยกับคนนะคะเจนว่าค่อนข้างสำคัญ
อืม
เราต้องกล้าที่จะแบบคุยกับคนใหม่ๆอะค่ะใช่ต้องกล้าที่จะทำความรู้จักเขาก่อนหมายถึงว่าเราไม่จำเป็นต้องรอว่าเออ
อืม อืม อืมอืม
ไม่ถ้าเธอไม่ทักฉันฉันจะไม่คุยกับเธออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราต้องแบบ
อืม
เข้าเลยค่ะ approach เลยว่าแบบโอเคสวัสดีค่ะเจนนะคะคือเราต้องมีความแบบ
อืม
นี่คือคุณสมบัติหนึ่งที่เจนรู้สึกว่าสำคัญมากๆค่ะที่เอามา adapt ใช้ด้วยกันได้
อืม อ่าซึ่งจริงๆอะจบอะไรมาหรือทำอาชีพอะไรมามันก็เป็นได้หมดอะมันต้องหาจุด adapt
ใช่ค่ะสุดท้ายแล้วเราต้องมา
ถูกไหม
adapt ให้ได้ adapt ให้เป็น
อ่าแล้วมีอะไรที่อยากฝากคนทางบ้านหรือเพื่อนๆน้องๆทางบ้านถ้าเขาอยากติดปีกเป็นแอร์สายแขกงี้ต้องทำไงคะ
ติดปีกเป็นแอร์สายแขกใช่ไหมคะมั่นใจค่ะพี่มีนาต้องมีความมั่นใจเตรียมความพร้อมคือเพราะว่า แอร์สายแขกค่ะเขาชอบอย่างเดียวเลยค่ะคือ you ต้อง confident มากๆถ้า you ไม่ confident เขาดูความ confident ของเราค่ะแล้วก็เตรียมความพร้อมภาษาอังกฤษค่อนข้างก็ต้องได้เลยอะค่ะใช่ประมาณนี้ค่ะ
แล้วตรงนี้ก็จะทำให้ติดปีกแบบน้องเจนได้
ใช่ติดปีกมาเจนค่ะ
<laughs> โอเคค่ะ วันนี้ขอบคุณน้องเจนมากๆเลยนะคะ
<laughs> ขอบคุณค่ะพี่มีนา
ถ้าใครนะคะอยากจะเป็นแอร์สวยๆแบบน้องเจนแบบนี้ค่ะ บอกเลยว่าต้องรีบเตรียมตัวค่ะ เพราะว่าจริงๆแอร์โฮสเตสและสจ๊วตมารับทุกเดือนนะ มีมารับทุกเดือน แต่ว่าถ้าเราไม่prepare ตัวเองอ่ะ มันก็จะไม่สำเร็จนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะได้แรงบันดาลใจจากน้องเจนไปนะคะ ถ้ามีนาเป็นแอร์ได้
ถ้าเจนเป็นแอร์ได้
ทุกคนก็สามารถเป็นแอร์โฮสเตสและสจ๊วตได้เช่นเดียวกันค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ